จัดส่งสามคันเลยนะครับวันนี้นะครับเป็น FC จากชลบุรีนะครับแล้วก็ FC จากเพชรบูรณ์นะครับก็อ่ะรวยๆเฮงๆนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าวันนี้ก็ถือว่าได้ขาย <laughs> นะขายดีมากๆเลยนะครับก็ขอบพระคุณ FC ทั้งสองท่านมากๆนะครับท่านนึงซื้อสองคันนะครับก็เลยเป็น FC สองท่านนะครับอ่ะใครที่ยังไม่ได้รถสวยนะใครที่ยังอยากได้รถสวยๆนะครับอ่ะมี เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับมี L ห้าศูนย์หนึ่งแปด มี เอ็ม แปดแปด นะครับ เอ็ม แปดแปด เอ็ม แปดห้า เอ็ม เก้าห้า โอ้ยทำไมรถเยอะเหลือเกิน <laughs> โอ้ยทำไมคุยแล้วหัวเราะไปด้วยดีใจนะครับได้ขายรถนะครับอ่าเศรษฐกิจก็ไม่ใช่ว่าจะดีเท่าไหร่นะครับผลผลิตก็ยังไม่ได้ขายกันนะครับอ่าเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าช่วงโลนะครับช่วงโลอ่าช่วงโลแล้วก็ยังมีลูกค้ามาอุดหนุนนะครับก็ถือว่าเป็นพระคุณมากๆนะครับอ่าช่วงโลก็คือช่วงที่เงียบเนาะอ่าลูกค้ามาซื้อให้ก็เป็นพระคุณมากๆนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับอ่า FC ท่านไหนนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับอยากให้เสี่ยอ้วนหัวเราะ <laughs> อยากเสี่ยอ้วนดีใจนะครับอยากอุดหนุนรถสวยๆนะครับอ่ะก็เข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับอ่าก็ขายทั้งสองแบบนะครับทั้งเงินสดทั้งเงินผ่อนนะครับ FC ที่มีเงินสดนะครับก็ซื้อเงินสดให้เสี่ยอ้วนนะครับ FC ไม่มีเงินสดอ่ะก็มาซื้อเงินผ่อนกับเสี่ยอ้วนนะอ่ะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ M อ่า วาย เอ็ม ห้าเจ็ด นะครับล้อโตโตล้อโตโตนะครับเขาเรียกว่ารุ่นล้อโตนะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับใช้เงินดาวอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะใครสนใจใครอยากได้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่าหรือว่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ราคาประหยัดนะครับ สี่แสนสองหมื่น บาทอ่ะใครอยากได้ใครสนใจอ่ะมีราคาประหยัดให้นะครับถามว่า สามห้าเจ็ด เอ มีราคาถูกกว่านี้ไหมอ่ะลูกค้าซื้อเงินสดอ่ะเสี่ยอ้วนจะดูให้มีคันที่ถูกกว่านี้อยู่นะครับอ่ะ เอ็ม แปดแปด อ่ะ เอ็ม แปดแปด นี่ดาวที่ หนึ่งแสน เองนะครับอ่ะใครที่ซื้อเงินสดอ่ะก็คิดอยู่ที่ เก้าแสนสี่ นะครับ เอ็ม เก้าห้า ห้าแสนสี่ นะครับอ่าโซลิดห้าสิบแรงครับก็ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะมีส่วนลดให้นะครับอ่ะใครสนใจใครอยากได้นะรถมีเยอะอย่างนี้เลยนะครับก็ส่งกันทุกวันขายกันทุกวันนะอ่าช่วงนี้ก็มีลูกค้าจองที่ยังไม่ได้ส่งนะครับประมาณสิบกว่าท่านนะครับก็ทยอยทยอยส่งนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ยังอุดหนุนนะครับที่ยังอ่าอ่าให้ความสำคัญ <laughs> เสี่ยเสี่ยอ้วนก็หาตังค์เยอะช่วงนี้นะครับอาซอก็บีบยอดมา <laughs> อาซอบีบยอดมาอ่ะรายจ่ายเยอะนะครับรายรับน้อยนะครับอ่ะให้ขายเยอะๆนะเสี่ยอ้วนต้องทำคลิปบ่อยๆอ่าต้องยุให้ลูกค้ามาซื้อรถให้ได้ อาซอบอกว่าเป็นหนี้เยอะนะครับกำลังทำบ้านนะครับ เป็นหนี้เยอะกำลังทำบ้านนะครับ ต้องหาเงินหมุนมาจ่ายค่าช่าง จ่ายค่าแรง จ่ายค่าอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ อ่ะเป็นความฝันของหลายคนเนาะอยากมีบ้านอยากมีรถเสี่ยอ้วนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเสี่ยอ้วนก็อยากได้บ้านสวยๆนะครับอ่ะลูกสาวก็โตแล้วนะครับอ่าลูกสาวก็โตแล้วอ่าเผื่อได้ลูกเขยกลัวเขาไม่มีที่อยู่ <laughs> เรากัดก้อนเกลือกินได้เดี๋ยวลูกสาวนะครับเขาโตมาก็อยากให้เขามีบ้านสวยๆอยู่นะครับอ่ะก็ทำบ้านแล้วนะทำบ้านนี่เดี๋ยวเสร็จก็เสี่ยอ้วนจะรีวิวบ้านให้ดูด้วย <laughs> ตอนนี้ยังมีโครงสร้างครับหมดไปเยอะแล้ว ทำรั้วด้วยก็หมดเยอะแล้วนะครับ ก็อ่ะสนใจก็อ่ะเข้ามาดูรถให้เสี่ยอ้วนนะครับอ่ะซอก็บีบอ่าบีบยอดมานะอ่าเสี่ยอ้วนก็จะลดไปสุดๆเลยนะครับลดให้ลูกค้าซื้อให้ได้นะครับ เพื่ออาซอจะได้ดูว่าเสี่ยอ้วนทำงานทุกวันนะครับ ไม่ได้ขี้เกียจเนาะอ่ะใครสนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับอ่ะอยากได้คันไหนโทรมานะครับ สวัสดีครับ